สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันในวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับติดตามข่าวสารของสโมสรกันเหมือนเดิมนะอย่างที่บอกไปครับก็พ้นช่วงเที่ยงคืนมาแล้วลิโอเนลเมสซี่นะครับกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์อย่างเป็นทางการนะแล้วหลายคนก็สอบถามว่าอ้าวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เพราะว่าเพจในไทยเนี่ยโอ้โหก็เริ่มเล่นแล้วครับในประเด็นที่บอกว่าเมสซี่จะย้ายไปทีมไหนหลังจากสิ้นสุดสัญญากับบาร์ซ่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องนี้กันว่าทิศทางมันจะต้องเป็นยังไงต่อนะเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะครับมีการรายงานบอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยให้ความสนใจในตัวของเซร์จี้ โรเบร์โต้ครับแบ็คขวาจากบาร์ซ่าซึ่งตรงนี้แหละอาจจะเป็น จุดที่บาร์ซ่าจะได้เงินเข้ามาสำหรับการเอาไปซื้อนักเตะเอาไปต่อยอดนะครับเป้าหมายที่บาร์ซ่าอยากจะได้อย่างไอมาลิกลาป็อกกองหลังจากแมนซิตี้ที่มีความเกี่ยวเนื่องกัน แล้วก็ข่าวอื่นๆอัปเดตกรณีของเปรดี้นะที่โดนเรียกตัวไปเล่นในโอลิมปิกเกมส์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับมีโปรแกรมการแข่งขันฤดูกาลใหม่เนี่ยก็เปิดเผยออกมาแล้วนะว่าบาร์ซ่าเจอทีมไหนก่อนหลังทั้ง สามสิบแปด นัดเลยแล้วก็ศึกเอลกลาซิโก้เนี่ยเตะเมื่อไหร่วันนี้เดี๋ยวเอามาบอกด้วยนะครับก็ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนครับ ไวท์ เมส แอนด์ ไวท์ ไบรท์ บริษัทรับทำความสะอาดแบบครบวงจรทั้งรายชั่วโมงและรายครั้งในราคาที่ใครๆก็สามารถใช้บริการได้ครับแม่บ้านของที่นี่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีมีการตรวจประวัติอาชญากรรมครบทุกคนรับประกันความปลอดภัยให้บริการที่กรุงเทพโคราชพัทยาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงแต่ละโซนค่าบริการไม่เท่ากันนะครับสอบถามก่อนได้เจ้าของบริษัทเนี่ยเป็นแฟนเพจผมเองบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียคุณจะได้รับส่วนลดพิเศษด้วย ใครที่มีอาการปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อช่องทางออนไลน์บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยและยาถ่ายหนึ่ง สอง สามขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักได้ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ด้วยครับเรื่องแรกของเราครับเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้นอกเสียจากเรื่องของลิโอเนลเมสซี่นะครับเมื่อวานนี้สื่อต่างๆโอ้โหบางเจ้านี่ถึงขนาดนั่งเขาดาวกันเลยทีเดียวนะเอาเวลาที่บ้านเราก็คือหลังเที่ยงคืนเป็นต้นมาส่วนที่สเปนเนี่ย เที่ยงคืนของสเปนคือตีห้าของบ้านเรานะครับเมสซี่ก็หมดสัญญาแล้วถ้าเอาตามหลัก ของลายลักษณ์อักษรที่ระบุเอาไว้เนี่ยตอนนี้เมสซี่เป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ก็หรือไม่ได้เป็นผู้เล่นของบาร์ซ่าแล้วนะครับเพราะว่าสัญญาเนี่ยมันระบุเอาไว้ชัดเจนว่าหมดวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พอเข้าสู่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยก็เป็นฟรีเอเย่นต์นะโดยปกติแล้ว นักเตะที่เป็นฟรีเอเย่นต์นะเขาก็จะสามารถไปเจรจากับทีมอื่นได้ ล่วงหน้าตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ในกรณีของเมสซี่เนี่ย เขามีความชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะอยู่กับบาร์ซ่าต่อเมสซี่เลยไม่มีการเปิดโอกาสให้กับทีมอื่นได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาสังเกตดูในช่วงตอนที่เมสซี่อยากจะย้ายทีมเนี่ยโอเคมันมีข่าวลือนะว่าแมนซิตี้ว่า พี เอส จี เนี่ยอยากจะได้ไปร่วมทีมแต่มันก็ไม่มีทีมไหนที่ยื่นสัญญานะยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างจริงๆจังๆนะเนื่องจากอะไรเพราะว่าเขารู้ดีครับว่าตัวของเมสซี่เนี่ยไม่ได้มี ความต้องการอย่างแท้จริงที่อยากจะอำลาบาร์ซ่าหรอกแต่ด้วยที่ผ่านมามันเจอกับสถานการณ์กดดันนะเจอสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาบีบบังคับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการบริหารงานในยุคของโจเซฟมาเรียบาโตเมลนะครับการเจรจาต่อสัญญายังคงดำเนินต่อไปอย่างที่ผมบอกสื่อหลายๆสำนักออกมา confirm แล้วว่าเมสซี่จะต่อสัญญาในฐานะนักเตะกับบาร์ซ่าเพิ่มเติมอีกสองปีจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากนั้นเมสซี่อาจจะไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐนะครับโดยดำรงตำแหน่งเป็น brand ambassador เป็นทูตสโมสรบาร์ซ่าไปเตะในเมเจอร์ลีกประมาณสัก สองถึงสาม ปีก่อนที่จะแขวนสตั๊ดพอแขวนสตั๊ดเสร็จปุ๊บก็จะกลับมาดำรงตำแหน่งสายงานบริหารกับทีมบาร์ซ่าไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยไม่ว่าจะเป็น โค้ชเป็นอะไรก็แล้วแต่นะอันนั้นเป็นเรื่องหลังจากแขวนสตั๊ดไปแล้วเมื่อวานนี้ครับ โจน ลาปอต้าประธานสโมสรโอ้โหก็โดนสื่อถามนะหลังจากที่ เมสซี่เนี่ย กำลังจะหมดสัญญา สื่อที่ได้บทสัมภาษณ์มาเนี่ยคือเอลทรานซิสเตอร์นะเป็นสื่อของสเปน ลาปอต้าพูดผ่านสื่อเขาบอกว่า เราเนี่ยต้องการให้เมสซี่อยู่ต่อแล้วตัวเมสซี่เองเนี่ยก็อยากอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของ financial fair play เรื่องของกฎควบคุมทางการเงินเรากำลังหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายแล้วจริงๆเนี่ยผมอยากจะประกาศเรื่องนี้อย่างเป็นทางการมากๆว่าเราได้ต่อสัญญากับเมสซี่แล้วแต่ด้วยข้อจำกัด นะเรื่องของกฎควบคุมทางการเงินผมก็เลยยังไม่สามารถประกาศยืนยันกับทุกคนได้นะครับแค่นี้มันก็จบแล้วครับสองประโยคแรกเราต้องการให้เขาอยู่ต่อแล้วเขาก็อยากอยู่กับเราต่อแค่นี้เองครับง่ายๆนะดังนั้น ใครที่กำลังรู้สึกแตกตื่นว่าโอ้ยชิบหายแล้วนะโอ้จะมีความแบบเอ่อเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นหรือเปล่าว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมสซี่เลือกย้ายทีมมีคนถามผมเหมือนกันนะว่าเฮ้ยออกตัวแรงแบบนี้ไม่กลัวแบบหน้าแหกเหรอว่าสุดท้ายแล้วเมสซี่ย้ายทีมขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะปั้นสีหน้ายังไงผม มั่นใจในสายข่าวของผมมากกว่าการไป panic ไปแบบวิตกกังวล นะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการรายงานถ้าเมสซี่จะย้ายทีมจริงๆแบบไม่อยู่กับบาร์ซ่าต่อโหสื่อมันไม่อยู่นิ่งหรอกครับมันจะต้องรายงานไปแบบโหมกระแส แต่ตอนนี้ครับ ทั้งๆที่เมสซี่ หมดสัญญาแล้วเนี่ยเป็นฟรีเอเย่นต์แล้วข่าวก็ยังเงียบครับทีมอื่นก็ยังไม่ได้แบบกระตือรือร้นอะไรเพราะเขาก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเมสซี่เนี่ยอยากจะไปต่อกับบาร์ซ่าดังนั้นผมไม่กลัวหน้าแหกครับเพราะว่าแหล่งข่าวที่ผมได้รับมาเนี่ยเขาก็บอกในแบบเดียวกันว่าเมสซี่จะอยู่กับบาร์ซ่า นะครับทีนี้มันเป็นกระแสไปทั่วโลกครับเมื่อวานเควินดูแลนต์ครับ นักบาสเกตบอลคนดังนะหลายคนน่าจะรู้จักเขาก็ออกมาโพสต์ใน Twitter ของตัวเองเกี่ยวกับข่าวที่เมสซี่เนี่ยหมดสัญญากับบาร์ซ่า เอ่อนักกีฬาระดับเนี้ยครับคือเขาก็ทำภารกิจของเขาเนาะจนไม่ได้แบบ ไม่ได้มานั่งตามข่าวว่าเฮ้ยทำไมเมสซี่ถึงหมดสัญญาวะทำไมบาร์ซ่าถึงเอ่อต่อสัญญากับเขาไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะเขาก็ไม่ได้มานั่งตามข่าวแต่พอเขาเห็นข่าวว่าเมสซี่หมดสัญญาแล้วเขาก็ไป Twitter นะไปรีทวิตบอกโอ้โหบ้าไปแล้ว นะการที่บาร์ซ่าปล่อยให้เมสซี่หมดสัญญาแบบนี้มันเป็นอะไรที่แบบ มันบ้าไปแล้วอะเออมันมันไม่ควรเกิดขึ้น นะครับก็ แสดงให้เห็นว่ามันเป็นที่สนใจของใครหลายๆคนในโลกออนไลน์ครับทวิตตรง Twitter เนี่ยโอ้โห ยกใหญ่ครับเอาไปแบบตัดตรงตัดต่อใส่ภาพเมสซี่นะใส่เสื้อทีมนั้นทีมนี้เหมือนอย่างที่ผมโพสต์ลงไปในเพจเมื่อวานนะผมเนี่ยรวบรวมเอาไว้ให้เลยนะเผื่อใครที่จะเอาข่าวของเมสซี่ไป ไปนำเสนอนะแล้วอยากจะได้แบบภาพตัดต่อใส่เสื้อของสโมสรนั้นสโมสรนี้ผมรวมมาเอามาไว้ให้แบบเบ็ดเสร็จเมื่อวานนี้ในเพจของผมเองนี่เปเชแมนซิตี้นะอาร์เซนอล แมนยู เชลซีนี่ลิเวอร์พูลนะครับเรอัลมาดริดก็มานะยูเวนตุสกับโรนัลโดก็มีนะครับอินเตอร์มิลานนะแล้วก็อินเตอร์ไมอามี่นะครับรวมมาให้แบบเบ็ดเสร็จแล้วนะแต่นั่นแหละครับไม่ใช่แค่ผมนะในโลกออนไลน์ก็ไปตัดต่อกันสนุกสนานอ่ะอย่างเช่นอันนี้ครับทีม เอ่อไมอามี่ เอฟ ซี ครับก็คือสโมสรใน อเมริกานะเขาก็นี่ ขึ้นใน Twitter เลยบอกว่าตอนนี้พวกเรากำลังทำงานกันเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับเมสซี่อยู่เออ ทำให้มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็แท็กไปหาริคาโดซิลวาไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็น เจ้าของสโมสรหรือเปล่า นะครับบอกว่าเอ้ยรีบไปเซ็นมาเลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฟาบิซิโอโรมาโน่ครับนักข่าวชาวอิตาเลียนนะเขาก็มาเหมือนกับมาตอบทวิตอันเนี้ย นะเพราะว่ามีแฟนบอลเนี่ยเขา retweet ไปแล้วก็บอกว่ารอ confirm จากฟาบิซิโอโรมาโน่ได้เลยนะโรมาโน่เขาก็มาเล่นด้วยเขาก็มาตอบบอกว่า เออเขาอยู่ต่อที่บาร์เซโลนานะครับเป็นสัญลักษณ์ นะสีน้ำเงินเลือดหมูของบาร์ซ่านี่ นะเขาอยู่ต่อที่บาร์ซ่า นะครับโรมาโน่ก็เป็นคนหนึ่งที่ย้ำมาตลอดว่าเอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง panic นะไม่ต้อง worry ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรยังไงเมสซี่ก็จะไปต่อกับบาร์ซ่าแน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับว่าเมื่อไหร่ แค่นั้นเอง นะเอ่ออย่างที่ลาปอต้าพูดเอาไว้เลยครับมันยังติดปัญหาเรื่องของการเจรจาผมว่ามันคงหนักจริงๆอ่ะเรื่องของ financial อ่ะเรื่องของกฎการเงินอ่ะไม่อย่างนั้น ลาปอต้าไม่มีทางปล่อยให้เมสซี่มีสถานะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นแน่นอนเขาคงอยากจะต่อก่อนที่สัญญาจะหมดอะแต่มันยังทำไม่ได้ครับเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังแบบไอ้ปัญหาเรื่องการเงินมัน มันหนักหน่วงขนาดไหนลาปอต้าถึงต้องเลยตามเลยต้องปล่อยให้เมสซี่หมดสัญญาไปก่อนแล้วเอ่อให้มันตรงคอนเซปต์ไงเออเซ็นฟรีนะเจ้าบุญฟรีไหนๆก็ทำแบบนั้นมาตลอดหลายดีลนะครับเมสซี่อาจจะเป็นการเซ็นฟรีอีกหนึ่งดีลของบาร์ซ่าในตลาดซัมเมอร์นี้ก็เป็นไปได้นะอ่ะโอเคนี่ก็คือเรื่องของเมสซี่นะครับไม่ต้องวิตกกังวลไปนะทีนี้มาดูกันต่อครับ เมื่อวานนี้ครับก็จากชาบีแคมโปสครับผู้สื่อข่าวชาวสเปนนะที่เป็น tier หนึ่งครับออกมายืนยันว่าเซโคบุสเกตครับตอบรับข้อเสนอจากทางบาร์ซ่านะเพื่อเป็นการต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วก็ลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมา สัญญาปัจจุบันของบุสเกตนะครับ เอ่อเหลือถึงปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ปัจจุบันนี้บุสเกตรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ ชาบีแคมโปสบอกว่า บุสเกตยอมรับ การขอลดค่าเหนื่อยจากสโมสรลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โห อันนี้ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจเลยนะครับยอมลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับว่า ค่าเหนื่อยที่บุสเกตจะได้รับต่อจากนี้เนี่ยจาก สองแสนแปดหมื่น จะลดลงมาเหลือ หนึ่งแสนสี่หมื่น ยูโรต่อสัปดาห์โดยประมาณ เป็นการลดในจำนวนที่เยอะมากๆตอนแรกผมคาดเดาเอาไว้ว่าอาจจะลดสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็หรูแล้วก็เยอะแล้วนะครับปรากฏว่าลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นไปตามที่แหล่งข่าวรายงานจริงๆอันนี้สุดยอดครับหัวจิตหัวใจของบูสเกตนะแล้วก็จะต่อสัญญาถึงปี สองพัน ยี่สิบห้า นะก็จะอยู่ไปยาวๆจนกระทั่งอาจจะ แขวนสตั๊ดไปเลยนะสำหรับบูสเกตนะครับเพราะว่าเขารู้สึก happy ดีกับการอยู่กับบาร์ซ่าไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือเป็นตัวสำรองก็ตามไม่ได้มีความคิดที่อยากจะย้ายทีมอยู่แล้วอันนี้ต้องชื่นชมในตัวนักเตะแล้วไม่ใช่แค่บูสเกตครับ ตอนนี้ครับนักเตะ senior ที่ลดค่าเหนื่อย มีสองคนแล้วก็คือปีเก้ที่เป็นคนแรก คนต่อมากำลังจะเป็นบูสเกตเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเขาจะส่งเอเย่นเข้ามาทำข้อตกลงกับสโมสรนะคนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีมาเพิ่มเติมอีกครับรายชื่อที่ผมบอกไปคนที่มันรับอยู่แบบโอเวอร์โอเวอร์อย่างกิสมันเนี่ยแปดแสนยูโรต่อสัปดาห์หรือแม้กระทั่ง การต่อสัญญาฉบับใหม่กับเมสซี่เนี่ยเผลอๆอาจจะลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็เป็นไปได้ นะครับอันนี้ต้องชื่นชม นะสำหรับตัวของบูสเกตเลย ทีนี้ครับเซจี้โรเบโตกันหน่อยมาดูดีลนี้นะครับคือเอาเล่าเท้าความก่อนละกันว่า สัญญาของเซจี้โรเบโตเหลือปีสุดท้ายแล้วนะครับถึงปี สองพันยี่สิบสอง ซัมเมอร์หน้า เซจี้โรเบโตสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวครับบาร์ซ่าทำการยื่นข้อเสนอต่อสัญญาไปให้กับเซจี้ก่อนหน้านี้ยื่นเข้าไปให้หนึ่งปีแต่ตัวนักเตะอยากจะได้สัญญาที่ยาวกว่านั้นครับอย่างน้อย สองถึงสาม ปีก็เลยปฏิเสธสัญญาปีหนึ่งจากบาร์ซ่าทีนี้บาร์ซ่าก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าคุณไม่ตอบรับสัญญาหนึ่งปีงั้นเราจะพิจารณาขายคุณนะอย่างที่ผมเคยนำเสนอไปบาร์ซ่าอยู่ระหว่างการพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับว่าต้องการเซจี้หรือเปล่าอยากจะเอาแน่ไปในดีลเพื่อไปคว้าตัวอามาลิกลาป็อกหรือนักเตะคนอื่นๆจากแมนซิตี้นะทางฝั่งนู้นยังไม่ได้ข้อสรุปยังไม่รู้ว่าซิตี้เขาอยากจะได้หรือเปล่าแต่สื่อบอกว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาค่อนข้างชื่นชอบเซจี้โรเบโตทีนี้ครับมันมีอีกหนึ่งทีมที่มามีข่าวพัวพันนะนั่นก็คืออินเตอร์มิลานครับอย่างที่เราทราบกันอินเตอร์มิลานเนี่ยเขาทำการปล่อยอัชราฟฮาคิมี่ครับไปให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะปล่อยไปแล้วตำแหน่งวิงแบ็คขวาหรือตำแหน่งแบ็คขวาตอนนี้เขาไม่มีตัวจริงอยู่เขาก็เลยพยายามที่จะหาแบ็คขวาคนใหม่นะแล้วเนื่องด้วยบาร์ซ่าเนี่ยมีการเปิดโอกาสให้ทีมอื่นๆได้ติดต่อเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับอนาคตของเซจี้มุนโดเดปอร์ติโบและสื่ออิตาลีหลายๆเจ้าบอกว่าอินเตอร์มิลานทำการติดต่อมาสอบถามกับทางบาร์ซ่าแล้วแต่ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆนะครับติดต่อมาถามเฉยๆนะเกี่ยวกับสถานการณ์ของตัวนักเตะว่าบาร์ซ่า จะปล่อยถ้าปล่อยเนี่ยปล่อยเท่าไหร่ราคาค่าตัวเป็นยังไงสอบถามเบื้องต้นเอาไว้นะแต่สื่อยืนยันอินเตอร์ให้ความสนใจจริงๆค่าตัวที่บาร์ซ่าตั้งด้วยการที่นักเตะเนี่ยปฏิเสธตอนแรกบาร์ซ่าอยากจะต่อสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปี ให้ระยะของสัญญามันเหลือ สอง ปี เพื่อที่จะเรียกค่าตัวได้มากกว่าเดิม แต่ทีนี้ครับเซจี้ปฏิเสธนะค่าตัวของนักเตะที่เหลือสัญญาปีเดียวมันจะต้องถูกอยู่แล้วเป็นธรรมดา เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะเสียนักเตะไปแบบฟรีๆปีหน้านะบาร์ซ่าตั้งเอาไว้เนี่ยไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้านยูโร นะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโร อันเนี้ยก็ตอบรับข้อเสนอแล้ว แต่อินเตอร์ยังไม่ได้ยื่นเข้ามาให้ความสนใจ ดังนั้นโอกาสที่เซจี้จะไม่ได้ไปต่อกับบาร์ซ่ามีค่อนข้างสูง นะครับ ไม่ว่าจะด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยมันมีเอเมซงโรยาว มีเซจิโยเดสอยู่แล้วมันเพียงพอแล้ว จะมองว่าเซจี้เป็นมิดฟิลด์โอ้โห มันก็ไม่มีพื้นที่ให้ลงครับ ดังนั้นโอกาสปล่อยตัวค่อนข้างสูง นะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นทีมไหนที่ให้ความสนใจและยื่นข้อเสนออย่างจริงๆจังๆ ก็ ผมเคยพูดเอาไว้ว่าผมนึกภาพเซร์จี้ โรเบโตกับทีมอื่นไม่ออก เพราะว่าเขาเป็นลูกหม้อของสโมสรอยู่กับทีมมาตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพครับ ตั้งแต่อะคาเดมี่นะเป็นเด็กลามาเซียถูกปลูกปั้นขึ้นมา แต่ว่าถ้าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันมันไปต่อไม่ได้ สโมสรก็จำเป็นจะต้อง ต้องปล่อยออกไปอ่ะเพื่อโอกาสของตัวนักเตะเอง แล้วเพื่อทีมเนี่ยก็จะได้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้นะครับ มันก็ ถึงวันที่จะต้องจากลากันจริงๆ มันอาจจะรู้สึกเสียดายครับ แต่ว่า มันก็ต้องมองภาพรวมด้วยว่าเออ มันมีข้อดีข้อเสียยังไง นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดู นะว่าเจ้าตัวจะได้ย้ายเมื่อไหร่ นะครับ อันนี้เป็นการเปิดเผยจากสื่อนะ ส่วนจูเนียร์ฟีโป้ครับ แบ็กซ้ายจากบาร์ซ่า สื่อบอกว่าทางลีดส์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับบาร์ซ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรบวกกับ add-on แล้ว เดี๋ยวจะมีการปิดดีลอย่างเป็นทางการ this week ครับ คือภายในสัปดาห์นี้ เราก็จะได้เงินก้อนหนึ่งมาจากเซร์จี้ โรเบโตนะอ่ะโอกาส ที่จะปล่อยแล้วก็เงินอีกก้อนหนึ่งมาจากจูเนียร์ฟีโป้นะครับ ในขณะที่มาตินเบรดเวทครับ วันนี้เนี่ยมันมีการเปิดเผยจากสื่อของมาก้าครับ บอกว่าบาเลนเซียเนี่ยเขาต้องการที่จะเซ็นสัญญากับมาตินเบรดเวท ถ้าเป็นแบบนี้มันเข้าทางบาร์ซ่าเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้สื่อเคยบอกเอาไว้ว่าบาร์ซ่าอยากจะไปเจรจากับบาเลนเซีย เพื่อจะเอานักเตะแนบไปในดีลของโคเซ่กายา มาก้าบอกว่าทางโคเซ่เบลเดลาสซึ่ง เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของบาเลนเซีย ย้ายมาจากเกตาเฟ่มาคุมบาเลนเซียในฤดูกาลนี้เขามองว่าเบรดเวทเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ สำหรับการเติมเต็มตำแหน่งศูนย์หน้าในทีมฤดูกาลหน้าเพื่อสู้ศึกในลาลีกาสเปนนะครับเขาอยากจะได้เบรธเวทเนี่ยเข้ามาเสริมทัพเนื่องด้วยความขยันความทุ่มเทความพยายามและบวกกับนักเตะมีค่าตัวไม่แพงครับบาร์ซ่าตั้งเอาไว้ก็ประมาณเนี่ยครับสิบแปดถึงยี่สิบล้านยูโรนะถ้าเกิดบาเลเซียอยากได้จริงๆเนี่ยโอ้โหบาร์ซ่าสามารถไปต่อรองครับว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะเรามา เรามาดิวกันไหมเราอยากได้โฮเซ่กายาแล้วคุณอยากได้เบรดเวทเนี่ยคุณคิดราคาเบรดเวทเท่าไหร่ก็เอาไปเป็นส่วนลดในค่าตัวของโฮเซ่กายามันอาจจะเป็นการดิวสลับขั้ว swap deal หรือเป็นแบบดิวแยกบาเลเซียก็เซ็นเบรดเวทไปก่อนแล้วบาร์ซ่าก็ค่อยไปเซ็นโฮเซ่กายาเพื่อเป็นการตกแต่งบัญชีขาเข้าขาออกด้วยให้มันสอดคล้องกับกฎของ Financial Fair Play นะครับอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอสื่อของสเปนยืนยันเพราะผมเห็นแค่มาก้าสื่อเดียวที่รายงาน อ่ะโอเคผ่านไปเรื่องของตลาดนักเตะ นะครับยังมีอีกหลายดีลที่กำลังจะเกิดขึ้นนะมันจะไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอนแฟนๆบาร์ซ่ารอคอยได้เลยนะครับเมื่อวานนี้ทางสมาคมฟุตบอลสเปนครับหรือ อาร์ เอฟ อี เอฟ นะแจ้งกลับไปยังบาร์เซโลนาแล้วครับว่า เอ่อได้ ปฏิเสธคำขอจากฝั่งบาร์ซ่าที่อยากจะให้ถอนตัวเจ้าหนูเปรดี้เนี่ยออกจากทีมชุดลงแข่งโอลิมปิกเกมส์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้นะครับปฏิเสธไปแล้วบาร์ซ่าเนี่ยยื่นคำร้องไปบอกว่าโอ้โหโปรแกรมมันหนักไปสำหรับเด็กอายุ สิบแปด ปี อย่างที่ผมนำเสนอไปเมื่อวานแต่ทาง อาร์ เอฟ อี เอฟ เนี่ยเขาบอกว่ามันมันถอนไม่ได้คือการถอนตัวเนี่ยมันต้องแบบมีปัจจัยอื่นอย่างเช่นการบาดเจ็บหนัก นะไม่สามารถไปแข่งขันต่อได้แต่ในกรณีนี้ นะมันมันอยู่ๆจะไปถอนชื่อไม่ได้เพราะว่าโค้ชเป็นคน request ชื่อของนักเตะมาเองซึ่งโดยปกติแล้วนะครับโอลิมปิกเกมส์ สโมสรมีสิทธิ์ที่จะห้ามนักเตะ มีสิทธิ์ที่จะไม่ส่งตัวไปแข่งได้เพราะว่ารายการนี้ครับมันไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ในฟีฟ่ามันเป็นรายการแยกออกมาในโอลิมปิกเกมส์นะครับฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้ถูกบรรจุในฟีฟ่าดังนั้นสโมสรมีอำนาจในการต่อรอง นะกับทางสมาคมยกตัวอย่างของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเลือกที่จะไม่ส่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปเล่นให้กับอียิปต์ในโควต้าผู้เล่นอายุเกิน ยี่สิบสาม ปี อันนั้นน่ะ คือเขาต้องตกลงกับตัวนักเตะครับทีนี้ทำไมบาร์ซ่าถึงยังไม่ใช้ไม้แข็งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูเป็นการหักกับสมาคมนะก็เดี๋ยวจะต้องมาคุยกับทางเปรดี้ถ้าท้ายที่สุดแล้วตัวนักเตะขอร้องสโมสรบอกว่าเฮ้ยผมอยากไปครับผมอยากจะไปเตะที่นั่นไม่มีปัญหาหรอกผมสภาพร่างกายนะผมแข็งแรงอยู่แล้วผมผมมั่นใจผมจะไม่บาดเจ็บแน่นอนโอเคบาร์ซ่าก็จะไม่ไปห้ามแต่ถ้าเกิดไปคุยกับเปรดี้แล้วเปรดี้รู้สึกว่าโอเคผมก็ไม่อยากไปเหมือนกันครับผมก็รู้สึกว่ามันหนักเกินไป ร่างกายผมอาจจะกรอบได้อันนั้นน่ะบาร์ซ่าถึงจะแจ้งไปต่อสมาคมว่าเราไม่ส่งตัวนักเตะไปให้นะซึ่งมันสามารถทำได้ไม่ได้มีบทลงโทษอะไรไม่ได้ผิดกฎอะไรนะมันก็จะเข้าสู่กระบวนการหลังจากนี้ต่อไปคือตอนแรกบาร์ซ่าแจ้งไปก่อนดูท่าทีจากฝั่งสมาคมว่าจะเอายังไง นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะมาคุยกับตัวของเปดี้นะไม่ต้องเป็นกังวลไปแต่ถ้าสุดท้ายเปดี้ไปนั่นหมายความว่าตัวนักเตะเขาอยากไป นะก็อย่าไปอย่าไปล้างล้างปรารถนาเขาความต้องการของเขานะก็ให้เคารพการตัดสินใจของตัวนักเตะด้วย นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของผู้จัดการทีมกันนิดนึงแล้วกันวันนี้ทางทีวีสามครับสถานีโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่ของกาตาลุญญาเขารายงานครับบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยลาปอต้ามีการติดต่อไปหาเป๊ปกวาเดีโอล่าจริงๆนะอยากจะให้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมแทนที่ของโรนัลด์คูมัน แต่เป๊ปเนี่ยปฏิเสธครับเป๊ปบอกว่าผมเนี่ยไม่อยากจะกลับไปเป็นโค้ชของบาร์ซ่าแล้ว นะให้กับทีมชุดใหญ่ถ้าเกิดกลับไปเนี่ยผมอยากจะกลับไปดูแลนักเตะเยาวชนอยากจะกลับไปเป็นโค้ชทีมเยาวชนมากกว่าเพราะว่าภารกิจของผมกับบาร์ซ่าชุดใหญ่เนี่ยมัน complete ไปหมดแล้วมันเสร็จสมบูรณ์แล้วครับมันได้มาทุกแชมป์แล้วเขาก็บอก ต่อลาปอต้าไปนะอย่างที่สื่อเปิดเผยนะครับแล้วเป๊ปเนี่ยก็เลยบอกว่าลาปอต้างั้นคุณไปหาหลุยส์เอริเก้ดีกว่าเออคุณไปดึงตัวเอาหลุยส์เอริเก้มาคุมทีมนะเพราะว่าเอริเก้เนี่ยคือตัวแทนที่สมบูรณ์แบบของผมเลยโอ้โหเขาคุมทีมได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กับผมเลยก็แนะนำลาปอต้าไปทีนี้ ลาปอต้าเนี่ยก็เลยยังไม่ได้ติดต่อไปหาเอริเก้ นะครับเนื่องจากเป๊ปเนี่ยเป็นคนบอกลาปอต้าเพิ่มเติมด้วยว่าแต่ถ้าคุณอยากจะหาโค้ชใหม่เนี่ย ถ้าถามผมนะผมอยากให้คุณให้โอกาสโรนัลด์คูมันต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลมากกว่า เพราะผมเนี่ยรู้สึกว่าโรนัลด์คูมันยังสามารถทำอะไรเพื่อบาร์ซ่าได้มากกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมา สื่อบอกว่าเป๊ปเป็นคนแนะนำลาปอต้าเองนะครับให้โอกาส คูมัน อีกหนึ่งฤดูกาล นะทำให้คูมันก็เลยยังไม่ได้ติดต่อไปหาหลุยส์เอริเก้ส่วนถ้าถามว่ามีโอกาสไหมที่ในอนาคตถ้าคูมันหมดสัญญา แล้วจะเป็นเอริเก้กลับมาคุมทีมสื่อบอกว่าก็ไม่ปิดโอกาส ขึ้นอยู่กับลาปอต้าว่าให้ความสนใจมากน้อยขนาดไหนส่วนเป๊ปเนี่ยตัดไปได้เลยครับเขาก็คงอย่างที่บอกว่าเขาไม่กลับมาคุมทีมชุดใหญ่อยากจะกลับมาเป็นโค้ชทีมเยาวชนมากกว่าอันนี้เป็น side story ที่สื่อเอามานำเสนอ อ่ะทีนี้ครับมาปิดท้ายด้วยโปรแกรมของบาร์ซ่ากันหน่อยอ่ะก็มีการประกาศออกมาครบทุกนัดแล้วนะครับเข้าไปดูกันได้ทางเว็บไซต์ Official ของสโมสรเนี่ยครับตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลเลยนะมาดูช่วงแรกๆหน่อยแล้วกันว่าเปิดฤดูกาลมาเนี่ยเราเป็นยังไงบ้างนะครับ โปรแกรมหนักหรือเปล่านะก็อย่างที่บอกไปเกมอุ่นเครื่องสองนัดที่ยืนยันมาแล้ว เจอกับกิมนาสติกแล้วก็เจอกับคิโรนาอันนี้แข่งขันที่สนามโยฮันคัฟสเตเดียม นะครับเอ่อสามนัดแรกของฤดูกาลครับเล่นที่คัมนูเจอกับโซเซดัดโอ้โห เปิดมาก็หนักเลยนัดสองเจอกับแอตเลติกบิลเบาครับและนัดสามเจอเคตาเฟ่โอ้โหสามนัดนี่ถือว่าไม่ธรรมดา นัดสี่เจอกับเซบีย่าโอ้โหนี่ก็นี่ก็ไม่เบานะ โอ้โหแต่ช่วงนี้หนักนะช่วงเดือนตุลาคมครับเจอแอตมาดริดเจอบาเลนเซียแล้วก็เจอเรอัลมาดริดครับโอ้โหนี่หนักมากครับสามเกม นะน่าจะหนักสุดแล้วอะในเดือนตุลาคมอย่างที่ผมเปิดดูมานะเท่าที่ผมดูมาเนี่ย อ่ะส่วน เอลกลาซิโก้สองนัดครับเลกแรกเนี่ยจะเตะที่คัมนูก่อนนะยี่สิบสี่ตุลาคมครับ ส่วนเลกสองไปเตะที่เบดาเบลครับยี่สิบมีนาคมนะก็เว้นระยะห่างพอสมควรเลยไม่ได้เตะติดกัน นี่คือโปรแกรมทั้งหมดนะเข้ามาดูกันได้ครับในเว็บไซต์ Official ของสโมสร อ่ะนี่ก็คือข่าวสารที่เอามาฝากกันในวันนี้นะวันนี้เล่าข่าวค่อนข้างสนุกเพราะว่าหัวข้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นน่าน่าติดตามนะก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กันเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ